ครับมาต่อกันที่เรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจากหลายแหล่งด้วยกันนะครับมีโรงไฟฟ้าถ่านหินก็มีโรงไฟฟ้าพลังลมก็มีหรือโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็มีอีกหนึ่งโรงไฟฟ้าที่มักจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ก็คือโรงไฟฟ้าจากพลังงานขยะนะครับแต่คราวนี้นะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยเขามีชาวบ้านจากพื้นที่สองตำบลในพื้นในอำเภอปลวกแดงนะครับออกมาเรียกว่าเป็นการคัดค้านนะครับการสร้างโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมนะครับเนื่องจากว่าเขาหวั่นเกรงจากมลพิษที่เกิดขึ้นจากขยะนะครับว่ามลพิษเหล่านั้นจะมากระทบความเป็นอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเสียที่ไหลลงไปในอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหลักด้วยนะครับโดยชาวบ้านนะครับที่ตำบลมาบยางพรนะครับและที่ตำบลปลวกแดงนะเขารวมตัวกันนี่นะหลายคนเลยทีเดียวนะผู้สื่อข่าวบอกว่าเกือบร้อยคนนะครับรวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าเขตประกอบอุตสาหกรรมซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงไฟโรงงานไฟฟ้าจากขยะในพื้นที่ห้าร้อยไร่นะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงจุดยืนว่าพวกเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนื่องจากว่าเขามีความกังวลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งเรื่องของเสียงนะมลพิษทางเสียงน้ำเสียและมลภาวะทางอากาศด้วยซึ่งการที่โรงงานไปรับซื้อขยะจากที่อื่นนะครับรวมๆกันแล้วกว่าวันละห้าร้อยตันจะส่งผลกับชาวบ้านอย่างแน่นอนนะครับอีกทั้งการทำประชาพิจารณ์ที่ผ่านมาเองก็ไม่ได้พูดถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นไว้อย่างชัดเจนด้วยชาวบ้านบอกอย่างนี้ไปฟังเสียงชาวบ้านกันครับ
ครับ อา
เรามีแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับคืออ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนี่ยเลี้ยงดูคนปลวกแดงอยู่เราใช้น้ำเราหาปลานะครับเราหาอาหารจากแหล่งน้ำนี้อยู่นะครับแล้วทุกวันนี้นะครับมันมีผลกระทบมากพออยู่แล้วนะครับจากนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับแต่ถ้ามีโรงไฟฟ้ามาเกิดในพื้นที่อีกเนี่ยแล้วมาเป็นจากพลังงานขยะอุตสาหกรรมมันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับมีแต่ผลเสียนะครับที่ชาวบ้านจะได้รับเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องของมลพิษต่างๆนะครับวันนี้ท่านกำนันก็เลยนำมวลชนต่างๆนะครับมาแสดงจุดยืนว่าเราไม่เห็นด้วยนะครับกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่เขตตำบลปลวกแดง
นั่นก็เป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านที่หมู่หกตำบลปลวกแดงนะครับทีนี้ชาวบ้านเองที่อยู่ในพื้นที่เองเขาก็มีการสะท้อนความรู้สึกผ่านออกมาด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยกังวลนะต่อการสร้างโรงไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรมแล้วก็เชื่อนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะส่งผลกระทบในระยะยาวอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเสียที่อาจจะไปไหลลงไปในคลองและก็อ่างเก็บน้ำหลักที่ชาวบ้านเขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับนี่คือเสียงของชาวบ้านครับ